สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับเขาเฉพาะคุณที่มั่นใจสุด จัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้นำมาฝาก สาม คู่ครับ มีตูนิเซียกับออสเตรเลีย โปแลนด์กับซาอุดิอาระเบีย อาร์เจนตินาและเม็กซิโก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ และเหมือนเคย ฝากไว้จริงๆครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เช็คข้อมูลต่องปูดูแฮนดิแคป ตูนิเซียกับออสเตรเลีย แข่งขันกันตอน ห้าโมง สนนราคาให้ตูนิเซียเป็นต่อที่ครึ่งลูกลบห้า สถานการณ์ในกลุ่ม ดี ฝรั่งเศสครับ ขึ้นเป็นทีมนำมีสามคะแนน ตูนิเซียและเดนมาร์กมีหนึ่งคะแนนเท่ากัน ปิดท้ายด้วยออสเตรเลียนะครับ เกมคู่นี้ครับ ตูนิเซียครับ เริ่มต้นด้วยการเสมอกับเดนมาร์กไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ก็ต้องบอกว่าเกมดังกล่าวเนี่ย รูปเกมเดนมาร์กดูดีกว่า ครองเกมดีกว่า แต่ก็ไม่สามารถจะเจาะตูนิเซียได้สำเร็จ ก็เรียกว่ามีความเหนียวแน่น แข็งแกร่งไม่ธรรมดา จังหวะสวนก็มีโอกาสดีหลายครั้ง แต่ก็จบไม่คม สุดท้ายก็แบ่งแต้มกับเดนมาร์กไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ถือว่าเป็นหนึ่งคะแนนที่ล้ำค่านะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าชื่อชั้นทีมเดนมาร์กดูดีกว่า มีแต้มกับทีมที่เหนือกว่าก็ถือว่ามีโอกาสลุ้นผ่านเข้ารอบได้ ในขณะที่ออสเตรเลียครับ คอต้องบอกว่าขึ้นนำฝรั่งเศสก่อนนะในเกมแรก แต่สุดท้ายก็ต้านทานความแข็งแกร่งความหวือหวามุ่งมั่นของฝรั่งเศสไม่ไหวนะ ก็แพ้ไปสี่ประตูต่อหนึ่ง ทำให้เกมนี้พวกเขาถูกบังคับห้ามแพ้ครับ เพราะถ้าแพ้อีกเกมก็เตรียมเก็บกระเป๋ารอกลับบ้านได้เลย เกมนี้จึงมีความสำคัญมากครับ เพราะออสเตรเลียเองถ้าจะมองนะในกลุ่มเนี้ย มันมีฝรั่งเศส มันมีเดนมาร์ก มันมีตุนิเซีย ออสเตรเลีย สองทีมที่ดูแล้วไม่ใช่เต็งผ่านเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่อย่างตุนิเซียและออสเตรเลีย เวลาเจอกันเนี่ย ถ้าทีมไหนมันสามารถเก็บชัยชนะได้ทีมนั้นมันก็มีโอกาสลุ้นขึ้นไปเบียดแย่งฝรั่งเศสกับเดนมาร์กไหม หมายถึงถ้ามองตาม ตามชื่อชั้นทีมในตารางของกลุ่มนี้นะ เพราะนั้นเกมนี้สนุกแน่นอนครับ ตูนิเซียเองก็ต้องการมีแต้มมีคะแนนครับ เพื่อลุ้นผ่านเข้ารอบ อุตส่าห์แบ่งคะแนนจากเดนมาร์กมาได้แล้ว ซึ่งก็เป็นไง เป็นเกมหนักงานหนัก ทำสำเร็จแล้ว วันนี้เจอออสเตรเลียก็ต้องพยายามชนะออสเตรเลียให้ได้ ส่วนออสเตรเลียเองก็ต้องพยายามที่จะไม่แพ้ ไม่แพ้ก่อน และถ้าเก็บชนะได้ก็มีลุ้นผ่านเข้ารอบเช่นกัน และอย่าลืมว่า ตอนนี้ผลงานในทีม ภาคฝั่งของเอเชียเนี่ยมันดูดีดูดี เชื่อเหอะว่ามันจะมีแรงกระตุ้น อารมณ์อาการคงไม่ต่างจากอิหร่านสักเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่ง กาตาร์ที่แพ้เซเนกัลก็เถอะ ก็เล่นดีกว่าเกมแรกเยอะ เพราะนั้นวันนี้น่าจะเป็นเกมที่ลุ้นสนุกครับ อย่างไรก็ตามมาดูราคาพูลกับแฮนดิแคปครับ วันนี้บรรดาห้าเจ้าท็อป มองเกมคู่นี้คาดการเกมคู่นี้ระหว่างตูนิเซียกับออสเตรเลียว่าจะจบอย่างไร ก็ต้องบอกครับพวกเขาในราคาพูลพวกเขามองไปที่โอกาสเสมอครับ ปรับลดลงหมดเลยห้ารายในช่องเสมอกัน และรองลงมาเป็นช่องออสเตรเลียนะครับสี่ราย ในขณะที่ช่องตูนิเซียปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้าราย เพราะนั้นราคาพูลยืนโอกาสเสมอ และรองลงมาเป็นออสเตรเลียนะ ตัวแฮนดิแคปในราคาตูนิเซียต่อครึ่งลูกลบห้า เรทนี้จะปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในฝากฝั่งทีมต่อ และลดลงหมดเลยในฝากฝั่งทีมรอง เรียกว่าห้ารายเนี่ยเห็นพ้องต้องกัน เห็นพ้องต้องกันว่าต้องปรับราคาขึ้นในฝั่งบอลต่อ และเห็นพ้องต้องกันต้องปรับราคาลดลงในฝากฝั่งบอลรอง เพราะนั้นตัวพูตัวแฮนดิแคปยืนอยู่ฝั่งออสเตรเลียบอลรองทั้งคู่ เมื่อเป็นเช่นนี้ครับ บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ที่จะกล่าวไป สวนรองออสเตรเลียครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวแรกครับ สวนรองนะครับ คู่ที่สองครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปโปแลนด์กับซาอุดิอาระเบีย แข่งขันกันตอนสองทุ่ม โปแลนด์เป็นต่อที่ครึ่งควบลูกลบห้า เห็นราคาแล้วเนี่ยบอกเลยนะว่าอาการมันออกไม่น้อยเลยนะ โปแลนด์เนี่ยชื่อชั้นทีมดีกว่า ชื่อชั้นผู้เล่นดีกว่า เหนือกว่าซาอุอ่ะ คือเกมเนี้ยต่อลูกหนึ่งก็ยังได้สบายๆ แต่เห็นราคาครึ่งควบลูกแล้วตบลบห้าเลยนี่บอกเลยว่า เจ้าก็ไม่ได้เชื่อใจโปแลนด์สักเท่าไหร่หรอก เปิดช่องมาให้กินหนึ่งมุมในเหลี่ยมชนะหนึ่งศูนย์ ได้กินหนึ่งมุมแบบเต็มเต็มครึ่งเลยนะ ก็มีอาการเรียกว่าแหย่งแหย่งซาอุอยู่ไม่น้อย ก็สมควรเป็นอย่างนั้นครับ เพราะสถานการณ์ในกลุ่มนี้ ทีมเต็งอย่างอาร์เจนตินาหรือเม็กซิโกโปแลนด์ที่มองว่าทุกทีมนั้นมีโอกาสแย่งชิงกันผ่านเข้ารอบ ส่วนซาอุดิอาระเบียน่าจะเป็นทีมแจกแต้มประจำกลุ่ม ตอนนี้กลายเป็นทีมแจกแต้มขึ้นไปมีสามคะแนนเต็ม มีโอกาสผ่านเข้ารอบมากสุด และตอนนี้บอกเลยครับว่าแค่ชนะอาร์เจนตินา นักเตะซาอุยังได้ รถ โรลส์รอยซ์ไหมห้าสิบล้านบาทต่อคัน คนละคันทุกคน และถ้าผ่านเข้ารอบได้ นักเตะซาอุจะได้ขนาดไหน ตัวหนุนหลังก็ดี ตัวแรงจูงใจในการเล่นก็ดี ความมั่นใจมันมา ตอนนี้บอกเลยว่าว่ากลุ่มนี้ลุ้นสนุกมากครับ ว่าใครจะผ่านเข้ารอบได้ โปแลนด์ครับ เกมแรกครับ กับเม็กซิโก ก็ต้องบอกเล่าสู่กันฟังนะ ในในสายตาของผมที่ได้ชมนะ ก็จะบอกว่ารูปเกมมันเป็นเม็กซิโกที่ดูดีกว่า ครองเกมได้ดีกว่า มีจังหวะเข้าทำมากกว่า แต่ว่าเม็กซิโกก็ไม่ไม่เฉียบขาดไม่เฉียบคมมากพอที่จะเอาชนะ หรือว่ายิงประตูโปแลนด์ได้ ในขณะที่โปแลนด์เองเนี่ยก็ใส่จังหวะฉาบฉวย เข้าสวนเข้าทำ จังหวะมีไม่มาก จริงๆแล้วในจังหวะที่มีไม่มากเนี่ยโปแลนด์ยังมีโอกาสขึ้นนำด้วยการได้จุดโทษด้วยนะ แต่ว่าก็น่าเสียดายครับ ที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ทำได้จุดโทษและขึ้นมายิงเอง แต่ยิงไม่เข้า ก็ลูกเกมก็เลยจบอย่างนั้นเลยครับ คือโปแลนด์ก็พยายามเน้นรับเหนียวแน่น เม็กซิโกก็ครองเกม แต่ว่าก็เจาะไม่ได้เหมือนกัน ก็แบ่งแต้มกันไป นั่นคือหนึ่งคะแนนของทั้งโปแลนด์และเม็กซิโก ในขณะที่เกมระหว่างอาร์เจนกับซาอุก็อย่างที่ทราบครับ อาร์เจนดูดีกว่าหมดเลย ในครึ่งแรกขึ้นนำก่อนด้วย นะ ส่วนซาอุนี่ก็ไม่โดนเม็ดสอง ก็เรียกว่าบุญหัวแล้วนะ แต่จริงๆแล้วใช้คำบุญหัวไม่ได้หรอก ต้องใช้คำว่า แผนที่ซาอุมาใช้เกมดักจังหวะล้ำหน้าของเกมรับน่ะ มันทำได้ดีมาก คือมันเป็น มันเป็นโอกาสที่เสี่ยงนะ ดักได้ก็ ก็ดีไป ถ้าดักพลาดก็เสียประตู อาร์เจนเนี่ยส่งประตูไปนอนก้นตะข่ายเนี่ย ต้องบอกนะครับไม่ต่ำกว่า สามสี่ ลูก แต่ถูกปฏิเสธหมดเลย และสุดท้ายมาครึ่งหลังครับ จังหวะอันน้อยนิดของซาอุในการตอบโต้ แต่มันดันเป็นประตูครับ มันดันเป็นประตู จังหวะยิงของซาอุมีน้อยมากครับ แต่มันเป็นประตูนี่แหละครับ คือเสน่ห์ คำว่าลูกกลมๆมีลมอยู่ตรงกลาง นั่นคือที่ไปที่มาของทั้งสองทีมก่อนมาเจอกันเกมนี้ มาดูข้อมูลหลักครับบรรดาห้าเจ้าท็อปมองเกมคู่นี้คาดการเกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไรครับ ตัวราคาพูครับวันนี้ เจ้าปรับลดลงหมดเลยในช่องเสมอครับ และรองลงมาคือช่องซาอุครับสี่ราย ส่วนช่องโปแลนด์ปรับเพิ่มขึ้นสี่ราย จะเห็นได้ชัดเลยครับว่าตัวราคาพูมันยืนอยู่ฝั่งซาอุ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสเสมอหรือโอกาสของซาอุชนะ ตัวแฮนดิแคปโปแลนด์ต่อครึ่งลูกลบห้า เรทนี้บอลต่อปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยสี่ราย บอลรองปรับลดลงหมดเลยสี่ราย เพราะฉะนั้นตัวพูตัวแฮนดิแคปยืนอยู่ฝั่งซาอุไม่ว่าจะโอกาสเสมอหรือโอกาสเป็นฝ่ายเอาชนะได้ เมื่อมันเป็นเช่นนี้บอกบวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ สวนรองซาอุดิอาระเบียครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองครับสวนรองซาอุนะครับ มาคู่สุดท้ายปิดท้ายของฟุตบอลโลกคืนวันที่ ยี่สิบหก เป็นตัวดึกสุดอาร์เจนตินากับเม็กซิโก สนนราคาให้อาร์เจนตินาต่อลูกลบห้า สถานการณ์ก็อย่างที่บอกครับอาร์เจนตินาครับทีมเต็งแชมป์ประจำกลุ่มทีมเต็งแชมป์ฟุตบอลฟุตบอลโลก เอ่อครั้งนี้ด้วยนะเป็นทีมอันดับต้นๆแต่แพ้ก่อนในเกมแรกตอนนี้นอนอยู่ก้นตารางนะครับในขณะที่เม็กซิโกคู่แข่ง ค่ำคืนวันนี้เกมแรกพวกเขาเสมอก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ก็อย่างที่เล่าไปครับเมื่อสักครู่นี้พูดถึงซาอุดิอาระเบียไปแล้วก็คล้ายกันครับ พูดถึงอาร์เจนก็ แบบเดียวกับที่พูดกับซาอุนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอาร์เจนมันจบไม่สวย แพ้เกมนี้ ถูกบังคับให้ต้องกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้ เพื่อเรียกโมเมนตัมเพื่อเรียกความมั่นใจ เสมอไม่พอนะครับเพราะเสมอก็จะเหนื่อยอีกในเกมสุดท้ายแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ไปต่อด้วย เพราะนั้นอาร์เจนตินาเกมนี้ต้องมาครับ ต้องเอาชนะ เม็กซิโกให้ได้ในขณะที่เม็กซิโกเอง เกมแรกนะครับเป็นฝ่ายครองเกมเหนือโปแลนด์แต่เจาะไม่เข้า เกมนี้พวกเขา จะต้องใช้การครองเกมสู้กับอาร์เจนตินาเพื่อจะ อาศัยจังหวะตอบโต้น่าจะเป็นฝ่ายตั้งรับและดักจังหวะโต้กลับนะ คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นสไตล์นั้น แต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับเกมคู่นี้ ในอดีตนะเม็กซิโกนี่เป็นตัวปัญหาของอาร์เจนตินาเลย เจอกันทีไรเนี่ยอาร์เจนตินามักกินไม่ลง แต่มาช่วงหลังเนี่ยบอกเลยเจอกันสี่ห้าเกมหลังนี่อาร์เจนตินา เก็บชัยชนะเหนือเม็กซิโกได้เป็นประจำนะกลายเป็นว่าสถิติ เป็นอาร์เจนตินาข่มนะข่มเลยแหละในช่วงหลังไม่รู้ว่าเกมนี้ จะออกแนวนั้นหรือเปล่า อย่างไรก็ตามครับมาส่องราคาพูดูแฮนดิแคป จากบรรดาห้าเจ้าท็อป ก็ดูเหมือนว่าวันนี้ความเชื่ออกเชื่อใจของเจ้าทั้งห้า ยังคงยืนหยัดอยู่ที่ฝั่งอาร์เจนตินาปรับราคาลดลงสี่ราย ที่เหลือปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย ในช่องเสมอและช่องเม็กซิโก แฮนดิแคปหนึ่งลูกก็เชื่ออาร์เจนตินาจะกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ ปรับลดลงหมดเลยห้าราย ในขณะที่บอลเม็กซิโกก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้าราย วันนี้ราคาพูดูแฮนดิแคปดูง่ายมาก เจ้ามั่นใจอาร์เจนตินาชนะและน่าจะกินราคาได้ด้วย เพราะฉะนั้นจากข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดที่มีบวกกับข้อมูลหลักราคาพูและแฮนดิแคป อยู่อาร์เจนตินาครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด สิบดาวตัวสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ วันนี้ฟุตบอลโลก ให้แค่สามคู่นะครับ คู่เดียวที่เว้นไปก็คือ ฝรั่งเศสกับเดนมาร์กที่ไม่ได้จัดให้นะครับ เพราะว่า ราคาพูกับแฮนดิแคปมันไม่โอเค ที่เหลือก็ตามนี้ครับ สามคู่สิบดาว ขอให้ทุกท่านโชคดีเหมือนเดิม เจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ